ค่ะ ชื่อนางสาวดามิสา ทิพย์มณีนะคะ
สาขา
เรียนคณะศิลปศาสตร์เอกไทยคดีศึกษาค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึก
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะเรียนจบมาได้หลายปีมากๆ รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกมาเรียนกับมสธคะ
เพราะว่าปัจจุบันคนที่เรียนมสธ.ส่วนใหญ่ก็มักจะทำงานด้วยและเรียนไปด้วย เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่คิดว่าสะดวกที่สุด แล้วก็เรารู้สึกว่าเราทำงานด้วยเราก็สามารถเรียนไปพร้อมกันได้ค่ะ
ค่ะอยากทราบว่าวิธีการเรียนของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
วิธีการเรียนที่เทคนิคของตัวเองส่วนตัวนะคะ ก็จะเวลาว่างนี่คือตื่นนอนเนี่ย1ชั่วโมง แล้วก็หลังจากเลิกงานแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาอ่านหนังสืออีก1ชั่วโมง ทำแบบนี้ทุกวันสม่ำเสมอนะคะ รับรองได้ว่าคุณสอบผ่านทุกวิชาค่ะ
ค่ะแล้วได้นำความรู้จากการที่เราเรียนกับมสธเนี่ยไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตประจำวันบ้างคะ
ค่ะวิชาที่เลือกเรียนนั้นเป็นวิชาสาขาไทยคดีศึกษานะคะ ไทยคดีศึกษาทุกอย่างมันจะเป็นเกี่ยวกับไทยๆไม่ว่าจะเป็นความเชื่อศาสนาสังคมไทย วัฒนธรรมไทย เพราะฉะนั้นสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้หมดทุกอย่างค่ะ
ค่ะอยากให้ฝากเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนกับมสธ
ค่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มีความสนใจที่จะเรียนศึกษากับมสธ.ลองเช็คดูได้จากอินเทอร์เน็ตหรืออีเมลข่าวสารต่างๆค่ะ เพราะว่า ถ้าคุณอยากจะจบปริญญาตรีโดยที่คุณทำงานนั้นอยู่ที่ทำโดยถ้าคุณอยากจะจบปริญญาตรีในขณะที่คุณทำงานอยู่มันไม่ใช่เรื่องยากค่ะ ลองทำดูค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนดิฉันในวันนี้ค่ะ